insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศาลอาญาธนบุรี อนุญาตให้มิ้นท์ประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากเหตุปราศัยในเวที ใครฆ่าพระเจ้าตาก ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก ในวันจักรีที่ผ่านมา สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาที ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รายงานความคืบหน้า กรณีมิ้นท์ที่ถูกจับกุมเมื่อประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบ พฤษภาคม ตามหมายจับข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากเหตุปราศัยในการชุมนุม ฟื้นฝอยหาตะเข็บ สองร้อยสี่สิบ ปี ใครฆ่าพระเจ้าตากที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน วงเวียนใหญ่ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือในวันจักรี ศูนย์ทนายความระบุว่าในช่วงสายวันนี้ พนักงานสอบสวนได้นำตัวมิ้นไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรี เพื่อฝากขังระหว่างการสอบสวนแต่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยต้องวางหลักทรัพย์จำนวน สองแสน บาท พร้อมกำหนดเงื่อนไข ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมหรือการชุมนุมที่กระทบต่อสถาบันกษัตริย์ และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ทั้งนี้เงินที่ใช้ประกันตัวมิ้นเป็นเงินจากกองทุนราษฎรประสงค์เหตุการณ์การจับกุมเมื่อเย็นวานนี้ มิ้นได้ไลฟ์ไว้ในเพจของตัวเองที่ชื่อเจ๊เขียวสารแหน่ว่าหลังจากเสร็จกิจกรรมยื่นหนังสือถึงประธานาธิบดีโจไบเดนที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาที่จัดโดยกลุ่มคณะรณรงค์ยกเลิก หนึ่งร้อยสิบสอง ครย.ในช่วงบ่าย พวกเธอได้เดินทางไปทานอาหารที่ร้านส้มตำ ยี่สิบ ย่านแจ้งวัฒนะ ตำรวจกว่า สิบ คนเข้าจับกุมโดยแสดงหมายจับ โดยเธอคิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะติดตามมาตั้งแต่หลังเสร็จกิจกรรม จากนั้นในช่วงค่ำเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีทนายความของมิ้นระบุว่าตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด สาม ข้อหาได้แก่มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรบคอมพิวเตอร์ และพรบเครื่องเสียง คดีนี้นอกจากมิ้นแล้วก่อนหน้าที่มิ้นจะถูกจับกุมตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีตำรวจได้จับกุมโจเซฟขอสงวนนามสกุลนักกิจกรรมที่เคยอ่านแถลงการณ์หน้าสถานทูตเยอรมันเมื่อปี หกสาม ตามที่ศาลอาญาธนบุรีออกหมายจับข้อหามาตรา หนึ่งร้ ร้อยสิบสอง จากเหตุที่เขาไปปราศัยในกิจกรรม ฟื้นฝอยหาตะเข็บ สองร้อยสี่สิบ ปี ใครฆ่าพระเจ้าตากด้วยเช่นกัน และตำรวจได้นำตัวโจเซฟ ส่งศาลอาญาธนบุรี เพื่อขออำนาจศาลฝากขัง และศาลอาญาธนบุรีได้อนุญาตให้ประกันตัวในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยต้องวางหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นเงิน สองแสน บาทเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ